สบายดี สาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สาวตาดำจะได้ข้ามไปที่ สปป.ลาว แล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้สาวตาดำก็ยังขึ้นมาบ้านสวนเด้จ้า เพราะว่าจะขึ้นมาหาเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของ บ่ฮู้ว่าเฮาข้ามไปฝั่งนั้น เฮาจะพากันอยู่จักมื้อหรือว่าจั่งใด คันปาของไว้อยู่นี่ก็บ่ได้เด้อ บ่มีคนขึ้นมาเฝ้าเด้จ้า ก็เลยว่าจะขึ้นมาหาเก็บขยงขยะ แล้วก็เมี้ยนสาด เมี้ยนหมอน เมี้ยนจก เมี้ยนเสียม อิหยังหั้นล่ะจ้า เพราะว่ามื้อวานนี้พากันขึ้นมาก็ป๊าด เพื่อสร้างแล้วก็เจนค่ำเจนมืดจ้า ก็เลยบ่ทันได้เมี้ยนอิหยังคักเด้ ช่างเพิ่นก็เก็บงานให้เรียบร้อยแต่มื้อวานนี้พุ้นละ แล้วก็ส่งงานกัน มอบเงินให้กัน จบจ้า ภารกิจสร้างบ้านสวนพุ้นละ ถ้าได้เก็บเงินอีกพุ้นละจั่งสิต่อเติมอีกจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สาวตาดำก็จะมาขึ้นทำความสะอาดบ้านสวนจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮือนไผ่สาวตาดำสวยอยู่บ่ มื้อวานนี้บ่าวรันนี่เพิ่นอัปเดตให้เบิ่ง ค่ำมืด บ่ฮู้ว่าเห็นภาพชัดอยู่บ่ อีกอย่างเทิงบ้านสวนก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกเด้อ ว่าละกะไปชมจ้า เบิ่งผู้ บ่าวรันนี่กำลังเลาะอยู่จ้าตอนนี้นะ อากาศยามเช้ามื้อนี้คือมาเป็นตาฝนสิตกแท้น้อ เฮ็ดครึ้มๆ เด้จ้า แต่ว่ายังบ่ทันลงเม็ดดอก เบิ่งผู้ ฝนสิบ่ตกลัดทางสาวตาดำข้ามลาวซะบ่ ป๊าดทิโธ่ อยู่บ้านสวนนี่ลมพัดเย็นสบายคักคือหยังนี่เด้อ เดี๋ยวสาวตาดำจะพาไปเบิ่งก่อน บ่าวรันนี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังอันน่ะ ตาคุยตาไง สงสัยไปหาจอบหาแนมบ่อนที่ต่อเติมออกไปแน่ๆ เลยจ้า เพราะว่าคันขึ้นมาบ้านสวนยามใดนี่ เพิ่นก็จะมาหาเลาะหม่องใดว่าง หม่องใดอันยังบ่มีหั้นมีนี่ เพิ่นก็จะไปจัดใส่ละบัดทีนี้นะ โอ้ย จั่งแม่นขยันยามเช้าแท้น้อ
สบายดีตอนเช้าๆ ครับผม เช้านี้ก็จะขึ้นมาหาเก็บทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทาง เพราะว่ากระสอบปูนก็ยังอยู่ด้านนอกอยู่ ถ้าฝนตกเมื่อคืนก็งานเข้าเลยครับผม
นั่น
ช่างก็ปิดงานจนมืดเนาะเมื่อวานเนาะ จน 6 โมงเย็นนะครับ เผื่อจ่ายตังค์เสร็จ เผื่อช่างสังสรรค์เก็บงานอีก แล้วก็เปิดใจกับบ่าวรันนี่ว่า ถูกใจอยู่บ่ ทำบ้าน ทำครัว ทำห้องน้ำให้นะ ถูกใจไหม เพิ่นว่า
<laughs>
แล้วก็ต้องเข้าใจเด้อ ช่างน่ะใจเย็น เพิ่นว่า ใจเย็นแต่ว่างานเนี้ยบนะครับ ทุกอย่างออกมาก็โอเคเนาะ ทั้งหมดก็ใช้เวลาไป 16 วัน ทำบ้านสวน 8 วัน ทำครัวกับห้องน้ำก็ 8 วัน รวมเป็น 16 วันนะครับ โอ้ ครึ่งเดือนนะครับ ช่างก็อิ่มหนำสำราญ บอกว่ามีงานใหม่ใช้บริการได้เลย
จ้า
แม่น มาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ นี่
ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการเลยเด้อ อันนี้น่าจะเป็นบ้านสาวตาดำแน่ๆ เลย
ใหญ่คักขนาดนะครับ อันนี้เผื่ออนาคตเด้ เผื่ออนาคตอยากเปิดเป็นโฮมสเตย์ เผื่ออนาคตพ่อกับแม่ที่ฝั่งลาวมาเยี่ยม ก็จะได้แบบอยู่สบายเลย เผื่ออยากทำเมนูแกงหน่อไม้กัน ก็เอาเตียงมาตั้งปุ๊บแล้วก็อยู่ได้เลยทีนี้นะ
จ้า
แม่น ทำใหญ่ดีกว่าทำแคบ ทำแคบอะไม่รู้จะหลบฝนยังไง ทำใหญ่นะอยู่สบายเลย แขวนเปลนอนก็ได้นะ ก็เลยออกแบบให้มันใหญ่ๆ ไปเลยนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาหาเก็บไม้ที่มันจะโดนน้ำนั่นแหละ แล้วก็เก็บอะไรหลายๆ อย่างนะครับ ให้เข้าที่เข้าทาง ไปลุย เดี๋ยวสายๆ ต้องเดินทางไป สปป.ลาวเด้อนะครับ
มื้อวานนี้ช่างกินจนลืมฮอดหมวกเด้อบ่าวรันนี่
บ่
<laughs> เอาแท้เอาว่า สงสัยเจ้าของบ้านเลี้ยงดีแท้ๆ โลด เดี๋ยวสาวตาดำเก็บหั้นเก็บนี่แล้ว แล้วจะไปให้เบิ่งสองอย่าง อยากบอกว่าป๊าดโต คันผู้ใดได้มาเฮ็ดบ้านหลังนี้นะ คุ้มแท้คุ้มว่าเลย ขนาดเพิ่นมาเฮ็ดบ้านหลังให้เฮานี่นะ ประมาณ 16 วัน ได้เงินไปอยู่ประมาณ 32,000 เนาะบ่าวรันนี่เนาะ แต่ว่าบ่รวมถึงค่าซื้ออยู่ซื้อกินเด้ น้ำในกะเฮาเป็นคนอันนั้นเอง ส่วนค่าใช้จ่ายที่เฮาให้ช่างนะ 32,000 ได้ถึงบ้านสวนหลังใหญ่ แล้วกะเฮือนครัวห้องน้ำเบ็ดเสร็จ 32,000 สาวตาดำว่าพอเฮ็ดอยู่เด้อ เพราะว่า 16 วันซื่อๆ หาเงินได้ 32,000 นะ ถือว่าบ่ธรรมดาเด้ บ่แม่นของง่ายนี่ มื้อนี้เพิ่นน่าจะพากันแวะเข้ามาเอาอันนั่งร้านบ่ นี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบอกสาวตาดำว่า มื้ออื่นปู่มีงานใหม่เด้อ ปู่จะไปเฮ็ดอันเทพื้นให้โรงเรียนว่าซั่น เดี๋ยวตอนเช้าจะแวะมาเอานั่งร้าน เดี๋ยวพุ้นละเจอกันใหม่วันที่ 6 ว่าซั่น เพราะว่าวันที่ 6 เฮาจะพากันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าขึ้นเอาฮีตเอาคองเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแต่ทำบุญบัดทีนี้ พาเบิ่งอยู่ลุ่มแล้ว สาวตาดำก็จะพาขึ้นเทิงบ้านเด้อจ้า บัดทีนี้นะ อยากบอกว่าอยู่เทิงบ้านสาวตาดำสวยคักปานหยังเด้อ รอบนี้น่าจะได้ใจพ่อๆ แม่ๆ FC เด้ เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ FC แนะนำมาตั้งแต่ตอนที่เฮาพากันปลูกบ้านสวนแรกๆ พู้นล่ะจ้า ว่าคันเฮ็ดบ้านโล่งๆ แล้วเดี๋ยวจะตกว่าซั่น บ่าวรันนี่ก็เลยว่าตามใจพ่อๆ แม่ๆ FC แหน่ครั้งหนึ่งสองครั้ง แพมแพมแพม นี่จ้า ฝั่งเบื้องนี้เฮาได้พนักแล้วเด้อ หรือว่าบ่อนนั่งชมวิว นี่ มื้อวานนี้บ่าวรันนี่เพิ่นกะให้ช่างเฮ็ดอันนี้ให้ละจ้า ตอนที่กำลังจะปิดงานน่ะ ตอนแรกกะหม่องนี่น่ะเป็นหม่องชมวิวตอนที่ตะเว็นกำลังจะตกดินเด้ กะบ่ได้มีบ่อนนั่งแบบนี้เด้อจ้า มีแต่โล่งๆ เลย จักว่าเพิ่นคิดจั่งใดล่ะ เอาไปเอามาว่าไม้ก็ยังเหลืออยู่ ให้ปู่เฮ็ดอันบ่อนนั่งให้เลยว่าซั่น ส่วนฝั่งเบื้องนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ เพราะว่าฝั่งเบื้องนี้นะ เฮาจะเอาไว้ต่อเฮือนไปอีกฝักหนึ่ง จะเอาไว้ต่อบ่อนอันจอดรถแหน่หม่องนี้ ปีหน้าปีฮือพู้นล่ะจ้ะ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วพู้นล่ะ เฮาจั่งเอาดินมาถมอยู่นี่ เพราะว่าตอนนี้ถมบ่ได้เด้ นี่ ในนาเฮาก็มีแต่น้ำจานผ่าน เพราะว่าตอนนี้นะ กำลังอัดเอาน้ำอันคลองไว้ใส่นา แล้วก็ไว้ดำนาพร้อม น่าจะบ่เกิน 3-4 มื้อก็ได้ดำแล้วล่ะ นาท่งนี้ก็ได้ บรรยากาศดีขนาดเด้อ อยู่บ้านสวนสาวตาดำนะ คันผู้ใดได้มาพักนี่ก็ โอ้ย ติดใจบ่อยากเมือแน่นอน นี่ เงียบสงบคักปานหยัง บ่ได้ยินเลยล่ะจ้ะ เสียงรถเสียงรางนะ ชมฝั่งเบื้องนี้แล้วก็มาชมฝั่งเบื้องนี้ต่อจ้า นี่ ฝั่งเบื้องนี้น่าจะวิวใกล้จะบ่ดีแล้วล่ะ สาวตาดำว่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮือนครัว บัดทีนี้หลังคาเฮือนครัวผัดมาจุหว่างเฮานั่งชมวิว ก็เลยบ่เป็นหยัง ได้ฝั่งนั่นก็ดีคือกันจ้ะ นี่ ฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีบ่แพ้ไผเด้อ เพราะว่าคันเฮานั่งหม่องนี้เฮาก็จะแนมลงไปพุ้นก็จะเห็นทั่วเบิดทีปแดนอันนี้เลยเด้ เห็นฮอดคนไปหาเลาะหน่อไม้พุ้นละจ้ะ เห็นไกลแท้เด้อ เพราะว่าที่พะวออันนี้มีแต่บ้านสวนเฮานี่ล่ะ สูงกว่าหมู่กว่ากองเลยเด้จ้า เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ายังบ่ทันได้พากันออกมาเฮ็ดบ้าน มีแต่เถียงนาไว้อยู่ยามมันเฮ็ดไร่ใส่นาเท่านั้นจ้ะ เป็นใดบ้านสวนของเฮาสวยถืกใจพ่อๆ แม่ๆ อยู่บ่น้อ คันสวยถืกใจก็คอมเมนต์ให้สาวตาดำได้อ่านแหน่เด้อจ้า ส่วนที่อันใดยังบ่เข้าที่เข้าทางก็คอมเมนต์ให้ปรับปรุงได้เด้อ แต่คันว่าเฮ็ดแล้วก็คือสิยากอยู่ คันให้ปรับปรุงก็ได้ คือหลังคานี่เบิ่ง อันนี้เข้ากันคักปานหยังเด้ ไม้บ้านเฮาก็เป็นไม้เก่า สังกะสีมาใส่เฮือนครัวก็สังกะสีเก่า นี่ เห็นว่าเก่าๆ แบบนี้ก็ยังแข็งเด้อ หนากว่าฮอดสังกะสีใหม่ซุมื้อนี้อีกเด้ สาวตาดำว่า คนหนึ่งอันส่ำสาวตาดำแบกนี่บ่ไหวเด้อ สังกะสีแผ่นหนึ่งนี่ บ่าวรันนี่ว่าหนักคักปานหยัง เพราะว่าเป็นสังกะสีลอนน้อยบ่ หรือว่าจั่งใด สังกะสีตั้งแต่กี้แต่ก่อนพุ้นละ อุ้ย หนาคักปานหยังจ้ะ เดี๋ยวฝั่งนี้สาวตาดำจะรีวิวให้เบิ่งจ้า เพราะว่าแนมมาแต่ไกลก็จะโดดเด่นกว่าหมู่เลยเด้ นี่ เพราะว่าเป็นท่อแป๊บสีฟ้าจ้า อันนี้รางน้ำฝนหรือว่าหางริน บ้านสาวตาดำจะเอิ้นว่าหางริน โต่งเอาน้ำฝนไว้ใช้ เบิ่ง อันนี้คือไอเดียบ่าวรันนี่เด้ เพิ่นให้อันช่างต่อแบบซี้ แล้วก็แว็กลงจั่งซี้ แล้วก็จะเอาน้ำลงไปพู้น เพิ่นจะโต่งเอาน้ำไว้ใช้ว่าซั่น ป๊าดโต สาวตาดำว่าไอเดียดีขนาดเลย ตั้งแต่เกิดมาสาวตาดำก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะ เอาท่ออันนี้โต่งเอาน้ำ ปกติก็มีแต่หางริน แบบว่าเอาอันสังกะสี แต่มันเป็นรุ่นหนานะ เขาเจ้าเฮ็ดโต่งเอา คืออยู่บ้านสาวตาดำนะ โอ้ เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีคือกันเด้อนี่ ผู้ใดอยากได้แบบบ่าวรันนี่ก็ลอกเลียนแบบได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าสาวตาดำเบิ่งแล้วนี่ก็ยากๆ อยู่เด้อ เพราะว่าแต่ละอย่างมีแต่เอาตัดเอาท่ออัด แล้วก็เอาท่ออันม้วนใส่ โอ้ย ต้องช่างที่ชำนาญคักจั่งเฮ็ดเป็นจ้ะ แต่บ่าว
ราคาแพงนำเด้อ
ฮะ
ราคาแพงมาก
ราคาแพงอีกบ่
ราคาท่อน่ะแพง
ป๊าดโธ่ บ่าวรันนี่บอกว่าท่อก็ราคาแพงอีกเด้อจ้า คันเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านแหละเอาไปได้ คันไปเฮ็ดอยู่นาแหละบ่ต้องเอาไป อยู่นาน่ะเอาสังกะสีเฮ็ดเอาก็ได้จ้า นี่ ป๊าดโธ่ อันนี้ท่ออันนี้หนาคักปานหยังเด้อ อันหนึ่งจักเท่าใดล่ะ สาวตาดำก็จำบ่ได้ แต่ว่าสุดยอดเด้อ ไอเดียนี่คักปานหยัง บ่ต้องห่วงเลยว่าฝนตกมาเวลาน้ำไหลมาจากสังกะสีแล้วมันจะโตน แล้วมันจะตกไปทางอื่น บ่ตกไปทางอื่นแน่นอน มันจะไหลตามท่ออย่างเดียวเลย สุดยอด สุดยอด สาวตาดำก็เว้าโดนแล้วล่ะจ้า ตอนนี้เดี๋ยวจะมาไขห้องเข้าไปเบิ่งของก่อน เพราะว่าบ่ได้พากันขึ้นมานอนบ้านสวนสองมื้อแล้ว ส่วนมื้อแลงนี่ก็สิบ่ได้นอนเทิงบ้านสวน บ่ได้นอนเทิงนอนนาพู้นล่ะจ้ะ อ้าว ถืกอยู่บ่กุญแจห้องก็ได้ นี่ อันนี้สาวตาดำว่าจะเอาสาดอยู่นอกเข้ามาไว้อยู่ในห้องเด้ เพราะว่าเอาสาดแม่เอามาปูช่วงพากันมาขึ้นบ้านมื้อนั่นล่ะ ยังบ่ทันเอาเข้าไปส่งแม่อยู่ในบ้านอยู่ คันจะปะอยู่นอกก็ย้านคนมาเอาจ้ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เด้ว่ามีผู้ดีผู้บ่ดีจ้า ต้องเอาสิ่งที่มีค่าเข้ามาปะไว้อยู่ในห้อง แล้วก็ล็อกไว้ให้หมด เพราะว่าเฮาจะบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งบ้านสวนเด้ คันเฮาข้ามไปฝั่งพุ้นก็ยังบ่ฮู้ว่าบ่าวรันนี่เพิ่นจะพาสาวตาดำข้ามไปจักมื้อ เทื่อว่าเพิ่นเปลี่ยนใจอยากอยู่เที่ยวก็มีเด้อ บ่าวรันนี่นะ บ่ได้ฮู้ใจเพิ่นเด้อ เพิ่นอยากเปลี่ยนยามใดเพิ่นก็เปลี่ยนเด้อ อันนี้สาดผือเด้อจ้า เป็นสาดที่แม่ตำเอง คันเสียนี่บ่ได้เลย แม่สิเสียใจเด้ เพราะว่าเพิ่นตำตั้งแต่ปู๊นละ บ่าวรันนี่ว่า สมัยเพิ่นเป็นสาวจีบกันกับพ่อแรกๆ พู้นละจ้า ป๊าด แม่กับพ่อก็มีเรื่องเล่าให้ลูกฟังเด้อ เพิ่นออกมานาเพิ่นก็จะเล่าว่า ตอนเป็นสาวนี่ผู้บ่าวหลายเด้อแม่นะ บ่ธรรมดาเด้อแม่ย่าสาวตาดำ เพราะว่าตอนเป็นสาวน่ะสวยแน่นอน ขนาดตอนนี้ยังสวยเด้แม่นะ เบิ่ง สาดเพิ่นตำได้หลายผืนขนาดอยู่ในบ้านนะ อุ้ย เป็นเท่าใดตู้จ้ะ เทิงสาดเทิงผ้าห่มเพิ่นตำไว้ใช้นะ อันนี้สาวตาดำก็จะซันไว้อยู่นี่ละจ้า นี่ สาดอันนี้ก็ยังบ่ทันเอากลับบ้านอยู่ ผ้าห่มผ้าแพรสาวตาดำก็ปะเต็มอยู่นี่ ยังบ่ทันมีตู้ใส่จ้ะ น่าจะบ่มีแมงกะสงกะสาบมาขี้ใส่ดอก เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ได้ตู้ คันได้ตู้น่าจะสบายกว่านี้เด้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ ซันไว้นี่ก่อน เพราะว่าบ้านหลังนี้เฮายังบ่ทันมีไฟไต้ ขี้กงขี้เกียมก็ยังบ่หลายเด้อ คันมื้อใดเฮามีไฟฟ้ามาไต้นี่ขี้เกียมหลายแน่นอน เบิดเรียบร้อยจ้า เอามาปูก็ประมาณ 10 ผืนนี่ล่ะ นี่ อันนี้ปะไว้ถ้าขึ้นบ้านใหม่วันที่ 6 เพราะว่าคันจะเอาเมือคืนบ้าน ก็สิได้ลบเข้าไปเอาอีกจ้ะ เอามาปะไว้นี่ก็สะดวกสบายอย่างหนึ่งเด้อ เมื่อกี้บ่าวรันนี่เพิ่นเอิ้นมาบอกว่าเอาพิณลงมาให้แหน่เด้อว่าซั่น เบิ่งพู้ พิณอันนี้ก็เอาขึ้นมาตั้งแต่มื้อขึ้นบ้านสวนกับปู่พุ้นล่ะจ้า แต่ว่ายังบ่ทันได้ยาวให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ฟังเลยเด้ เพราะว่ามื้อใดก็ค่ำมืดก่อน บรรยากาศมืดแล้วเพิ่นก็เลยบ่อยากทันได้ยาวจ้า นี่ พุ้นละกลับมาแต่ลาวพุ้นละจั่งสิพากันขึ้นมาชมบรรยากาศยามแลง แล้วก็เล่นพิณม่วนๆ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งได้ชมจ้ะ สาวตาดำว่าจะถือเอาผ้าห่มอันนี้กลับพร้อม นี่ ผ้าห่มโตโต้สาวตาดำนะ ต้องถือไปนำเด้ เพราะว่าคันไปนอนที่พักกะสาวตาดำบ่ค่อยมักปานใดผ้าห่มอยู่ที่พักนะ เอาผ้าห่มไปพร้อมเลยจ้ะ คือเอามาหลายไหแท้เนาะ
ไปเอาคุให้หน่อย จะตักน้ำออกใส่นี้ไว้ แล้วก็จะย้ายไปพู้นมานี่ อยู่ห้องน้ำ
จ้า เห็นหน้าบ่ไล่เลยจ้า ใส่อย่างเดียวเด้อ <laughs> บ่าวรันนี่นี่ อยู่ห้องน้ำว่าซั่น ผู้ใดเนาะถือคุไปใช้งานอยู่ห้องน้ำนี่ ตั้งแต่เฮ็ดห้องน้ำแล้วสาวตาดำก็ยังบ่ทันได้ใช้งานเลยเด้อ น่าจะเป็นช่างหั้นล่ะจ้าเพิ่นเข้า ตอนนี้อยู่หน้าห้องน้ำสาวตาดำก็ยังฮกอยู่เด้อจ้า เบิ่งพู้ พุ้นละ กลับมาแต่ลาวพุ้นละจั่งสิได้มาทำความสะอาดอยู่กระท่อมหลังบ้าน เบิ่ง ฮกอีหลี มีหมดทุกอย่าง บ่ว่าจะถุงกระปอกกระป๋อง ได้ย้อนแต่ว่าหมาบ่มาคาบละเสอะละสาย เศษไม้ก็ยังเต็มอยู่เด้อ ต้องเมี้ยนให้สะอาดสะอ้าง เพราะว่าคันเฮามาอยู่นี่กลางคืนนะ เฮาย่างมาบ่ได้เด้ คันเฮาบ่เมี้ยนนะ เดี๋ยวจะเตะไม้เตะตอกจ้ะ เบิ่งพู้ ฝาห้องน้ำสาวตาดำก็ยังบ่มีเวลาได้เอาน้ำมาเช็ดมาถูเทื่ออยู่ มีแต่ขี้ดินปวกเต็มอยู่จ้ะ กระเทินมาละสาวตาดำก็จะเก็บเอาขวดเอ็มร้อยไปไว้ก่อน ย่านมันแตก คันแตกนี่อันตรายแท้เด้อ เบิ่งพุ้น บ่แม่นได้เป็นคุพุ้นบ่ ขวดเอ็มร้อยอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ แจนี่ก็มีอีกเด้อจ้า ของคาวของหวานครบชุดละจ้า เบิ่งพุ้น บ่ได้รวมอยู่กระท่อมหลังนั่นเด้อ อันนี้ฮะ อันนี้สำหรับการเฮ็ดห้องน้ำก็จะได้คุหนึ่ง ขวดพวกนี้ <laughs> บ่ฮู้ว่าอยู่นี่เพิ่นมีรับซื้ออันขวดอยู่บ่ เบิ่ง หลายอีหลีเด้ คันขายนี่ก็สิได้หลายอันบาทเติบอยู่เด้อ อันนี้สาวตาดำจะเอาไปใส่อันกระสอบไว้ เพื่อเอาลงไปนอนนาแล้วมีคนซื้อจ้ะ นี่ โอ้โห หนักคักปานหยัง นี่จ้า ตัวที่สาวตาดำเว้า สาวตาดำบ่ได้เว้ามากปากเป็นเด้ เบิ่งพุ้น กระสอบหนึ่งเต็มๆ เลย โอ้โห เป็นตาคักปานหยัง เพราะว่าแนวแก้นี่ให้ช่างมื้อละสองขวดเด้อ แล้วก็บ่รวมถึงอันสีเขียวอีกเด้ บัดทีนี้ มีเทิงสีเขียวสีขาวเด้อ นี่ก็ได้ อันนี้ก็เต็มแล้วกระสอบหนึ่ง ส่วนตัวที่หิ้วมาเมื่อกี้นี่ สาวตาดำก็จะเรียงไว้หม่องนี่ละจ้ะ จักหน่อยพัดพี่ๆ FC มาเยี่ยมพัด ป๊าด บ่ละนี่คือสร้างสรรค์บ่อยแท้ว่าซั่น ที่จริงบ่แม่นของช่างเด้อ เพราะว่าบ่ละนี่เป็นคนที่บ่ชอบการสร้างสรรค์พวกนี้อยู่แล้ว เพิ่นบ่กินเด้ อันนี้สาวตาดำบ่ได้ชมเด้อ ตั้งแต่อันมาอยู่นำกันนี่บ่เคยเห็นนั่งกินพวกนี้กับหมู่คู่เลย นอกจากยามเวียกยามงานอีหลีจ้ะ คือยามมัดข้อต่อแขนนะกะ กินอยู่จอกสองจอกไปซี้ละจ้ะ คันว่าจะไปซื้อมากินผู้เดียวอีหยังแบบนี้ บ่เคยจักเทื่อ เพิ่นกินอยู่ดอกจ้ะ พวกเอ็มร้อยบ่ ลิปโฟบ่ ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเท่านั้นล่ะ นี่ กองไว้นี่ เดี๋ยวมาแต่ลาวจั่งขนลงไปแล้วกะเอาไว้ไปขาย คันสิมีคนรับซื้อ ขวดเอ็มร้อยก็เป็นกระสอบ คุมาแล้วเด้อ
โอเค
มาเลย มาเลย เริ่มสายแล้วนี่ ตะเว็นใกล้ออกแล้วเด้อนี่เด้อ บ่ได้แม่นว่าครึ้มฝนอย่างเดียวเด้
ตอนนี้งานยังเยอะเลยครับ ต้องถมดินกองนั้น เอาดินกองนั้นมาใส่ครัว เพราะว่าตอนนี้กลัวน้ำไหลเข้าครัวมาก แม่น เพราะว่าฝนตกน้ำมันก็จะไหลเข้าไป มันเป็นที่ลุ่ม เราต้องเอาดินขึ้นจากด้านนอกประมาณสักคืบหนึ่ง
จ้ะ
แม่น ให้มันแน่น เผื่อมีตังค์หรือว่าถูกหวย ก็จะได้เทพื้น
พู้น โอ้ย เคยซื้อหวยอยู่บ่ อยากถืกหวยนั่น
บ่ได้ซื้อเลย
เพิ่นบอกว่าอย่าหวังรวยนำเลขเด้อ บ่าวรันนี่เด้อ คันอยากมีเงินน่ะต้องทำงาน เพิ่นตักน้ำออกแล้วเพิ่นก็ย้ายโอ่งมังกรมาฝั่งเบื้องนี้เด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนหางลิ้นใหม่แล้ว นี่ต้องเอามาไว้อยู่ต้นผักกะเดาพี้ละ เอาไปได้อยู่บ่น้อ ระวังไหแตกเด้อ พอดีอยู่บ่น้อ
น่าจะพอดีนะ พอดี พอดีเป๊ะ เอา ได้อยู่ กลับมาจากลาวพุ้นละ ค่อยทำถาวรนะครับ อันนี้เราต้องหาปูนมาเท แม่น กลัวมันถล่มนะครับ
สรุปเวียกตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้เด้อจ้า ในใจก็อยากเฮ็ดคักๆ อยู่ อยากเก็บเมี้ยนให้เบิด แต่ว่าบ่ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วล่ะ บัดนี้สาวตาดำก็จะได้เดินทางลงไปนอนนาอีกเด้ ไปหาอาบน้ำอาบใน เกียมเครื่องเกียมของ ไป บัดนี้เดินทางลงไปนอนนาเด้อจ้า ตอนนี้ก็มาฮอดนอนนาละเด้อจ้า เดี๋ยวสาวตาดำก็จะไปหาอาบน้ำแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 9 โมงแล้วล่ะจ้า บ่าวรันนี่เพิ่นก็พอแต่มาฮอดเถียงปุ๊บก็ฟ้าวไปส่งสินค้าเลยเด้อ เพราะว่าย้านข้ามไปฝั่งพุ้นแล้วย้านบ่มีเวลาส่งจ้า ตอนนี้สาวตาดำก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า กำลังหวีผมหวีสางอยู่เด้อ ส่วนบ่าวรันนี่เพิ่นก็เพิ่งจะมาเมื่อกี้นี่จ้า อาบน้ำแล้วก็คือจะได้ไปเตรียมของ ส่วนการชมคลิปกัน ถ้าชมอยู่ช่องบ่าวรันนี่ได้เด้อจ้า ชมคลิปการเดินทางไปฝั่งนั่นละจ้า บัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า